ครับขณะนี้ผมอยู่ที่สนาม ชลบุรีสเตเดียม ครับมาเชียร์ ลูกชายนะครับสอบในส่วนของใน10ตำรวจ โรงเรียนชลบุรีนะครับภูธร2ในการวิ่ง 50 เมตร อ๋ออยู่ลู่หนึ่งซะด้วย คลิปนี้จะมี3ด่านนะครับวิ่ง50 เมตร วิ่งเก็บของแล้วก็กระโดดไกล ปล่อยตัวมาแล้ว นู่นนะครับเสื้อขาว โอเค เข้าเส้นแล้วครับ ให้เวลาไม่เกิน10 วินาทีนะครับสำหรับวิ่ง50 เมตร ถ้าเทียบกับระดับโลกก็คือยูเซนโบลต์ก็โอ้โหวิ่ง 9.58 นะครับถ้าจำไม่ผิด อันนี้เอาแค่ครึ่งเดียวครับ10 วิ ไปเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปครับวิ่งเก็บของ ระยะ10 เมตร ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด่านที่2นะครับวิ่งเก็บของระยะ10 เมตรนะครับไปกลับ2เที่ยวอย่างที่เห็นนะครับนี่ กติกาก็คือไม่เกิน13 วินะครับภายใน13 วินาที นี่เดี๋ยวส่องลูกชายหน่อยโน้อยู่ลู่หนึ่ง โอ้โหอยู่ลู่แดดซะด้วย
คนไหนอ๋อเสื้อสีอะไร อ๋อเหรอลูกชายเหรอ เขาสนิทกัน
เก็บตกบรรยากาศนะครับที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับมาฝาก
เขาสนิทกัน เขาไปด้วยกันเขาวิ่งด้วยกันนะเขาวัดน้ำเขานั่งด้วยกัน
โอเคครับทัน13 วิพอดี
มาเดี๋ยวเราขึ้นเลยขึ้นมาเลย
ถึงนะครับกติกาก็คือให้ผู้เข้ารับการทดสอบเอาของไปวางเองครับ แล้วก็มาอยู่ในท่าเตรียมของลูกของตัวเอง
การพร้อม ผู้เข้าสอบพร้อม เตรียมตัวระวัง
ไปแล้ว โอเค นี่เราแอบส่องเน็ตไอดอลหน่อยนี่น้องกิ๊กนะครับ <laughs> ตำรวจหญิงที่สวยที่สุด กำลังไลฟ์สดอยู่เลย ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกด่านหนึ่งครับด่านกระโดดไกล ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด่านที่3ครับกระโดดไกล ครับกระโดดไกลกติกาก็คือไม่ต่ำกว่า180เซนติเมตร นี่ ลุ้นคนนี้นะครับ ศิวพล คนโบกมือหน่อย ผ่านไป2ด่านแล้วนะครับถ้าด่านวิ่ง50เมตรกับวิ่งเก็บของ10เมตร
ครั้งแรกถ้าฟาวหรือโดดไม่ผ่าน จะได้โดดใหม่อีกหนึ่งครั้ง และครั้งสุดท้ายนี้ถ้ายังไม่ผ่านอีกหรือทำฟาวอีกถือว่า ตกกระโดดไกลทันทีทั้งหมดทราบ นะครับแล้วเส้นสีขาวเส้นสตาร์ทสีขาวก่อนกระโดดห้ามเหยียบโดยเด็ดขาดถ้าเหยียบ จะได้ยินเสียงเตือนทันทีว่าเอ้าเข้าใจ เยี่ยม
ไปแล้ว ศิวพลไปอยู่ลู่หนึ่ง3โดด4โดดให้ดูศิวพล ศิวพล เที่ยวเดียวผ่าน <laughs> โอเค
คอยที่เบิ้งบทใกล้ๆท้ายรูป
ก็เก็บบรรยากาศการสอบ ในส่วนพละศึกษาของ โรงเรียน ใน10ตำรวจชลบุรีนะครับตำรวจภูธรภาค2มาฝากท่านผู้ชมนะครับว่ามี3ด่านด้วยกันวิ่ง50เมตร เวลาไม่เกิน10วินาทีวิ่งเก็บของ10เมตรไปกลับ2เที่ยวไม่เกิน13วินาทีและก็ด่านสุดท้ายตรงนี้นะครับ กระโดดไกลไม่ต่ำกว่า180เซนนะครับ กติกาก็คือผ่าน2ใน3นะครับ ตกได้1ด่าน ครับนำมาฝากท่านผู้ชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ